ไม่ต้องหัวตรงก็ขายได้ รับซื้อเหรียญ 5 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบนี้จ่ายสดทันที ไม่สึก ไม่บิ่น ไม่งอ 300 บาท สวัสดีครับ FC ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านนะครับ นี่คือนะครับเหรียญ 5 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 ไม่ต้องหัวตรงก็ขายได้ ขอแค่เหรียญของท่านเป็นปี 2546 แบบนี้ ขายได้ทันที 300 บาท ไม่สึก ไม่บิ่น ไม่งอ และก็ไม่ดำจนเกินไปนะครับ เหรียญนี้มีขบวนการผลิตทั้งสิ้นนะครับ 182,000 เหรียญ ซึ่งเป็นนะครับเหรียญที่นักสะสมในวงการเล่นหากันนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าใครมีนะครับ ผมยินดีรับซื้อไม่อั้นกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่นะครับนักสะสมและนะครับบุคคลที่นะครับเป็นพ่อค้าแม่ขายในกลุ่มซื้อขายเหรียญต่างต้องการเหรียญนี้นะครับเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่านะครับเหรียญนี้เขาเป็นนะครับเหรียญที่ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควร การผลิตก็ 182,000 เหรียญเนี่ยถ้านะครับเข้าสู่ในระบบก็ยังสามารถหาพบเจอได้อีกเรื่อยๆนะครับ นี่คือเหรียญที่ผมจะมาประกาศรับซื้อในคลิปนี้สำหรับ FC ใหม่นะครับ ใครฟังคลิปแล้วไม่เข้าใจนะครับ หรือสงสัยว่ามีลักษณะหรือตำหนิอย่างอื่นอีกหรือไม่นะครับ ไม่มีครับ ลักษณะก็คือตามที่ผมบอกเลยว่านะครับ ขอแค่เป็นปีพศนะครับ 2546 แบบนี้เท่านั้นนะครับ 2546 แบบนี้เท่านั้น ขายได้ทันทีครับ เหรียญละ 300 บาทครับ ไม่สึก ไม่บิ่น ไม่งอครับ ไม่ต้องเป็นพระเศียรตรง ช่องทางติดต่อนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นนะครับ QR code ให้สแกนนะครับ Super Coin ติดต่อได้ช่องทางเดียวคือนะครับ สแกน QR code แล้วนะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาหรือนะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อเหรียญเพื่อไปทำการสะสมก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางเดียวกันนี้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับคงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ